ครับ สวัสดีครับ ผมโจเคแดงนะครับ วันนี้นะครับออกมาติดตามผลนะครับ ชุด สามเสือในแปลงนานะครับของ แม่สุนันท์นะครับนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ขอให้แม่สุนันท์แนะนำตัวกับพื้นที่นิดนึงครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วนะครับ
บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาจ้ะ
ครับผมอยู่ที่
โคราช
โคราชนะครับอำเภอเสิงสางนะครับ
จ้ะ จ้ะอำเภอเสิงสาง
นะครับ ตอนแม่ใช้ชุดสามเสือเนี่ย ข้าวอายุกี่วันแล้วครับแม่
เข้าได้หกวัน
หกวัน
จ้ะ
นะครับ ส่วนใหญ่เราก็ เอาไปฉีดเก็บ หญ้าอะไรเยอะครับตอน
ฉีดคุม
ฉีดคุม
ตอนนั้นฉีดคุม
อืม
ฉีดค่าแปลงนี้แหละจ้ะ
แบบนี้นะครับ
จ้ะมันก็เหลืออยู่หน่อยๆ
ครับ
เดี๋ยวเราห้องระแหงอยู่
แต่ก็เอาลงไปเยอะใช่ไหมครับแม่
แต่ก็ จ้ะ แต่ก็โอเคอยู่
อืม แรกๆก็จะมีอาการ
หัวงอก
หัวงอกนะครับ <laughs> ตกใจเหมือนกันที่แรก
ตกใจ
<laughs> นะครับ
หัวงอกขาวทั้งทุ่งเขาบอกว่าได้พันอะไรมาบอกว่าพัน
อ๋อ
เปลี่ยนข้าวพันใหม่หรือไงก็ตาม
<laughs> หัวงอกหลายวันไหมแม่กว่าจะหายเป็นปกติ
สิบกว่าวัน
สิบกว่าวันก็กลับมาเขียวปกติเนาะ
อืมก็คือเขียวปกติเลยเนี่ย
หญ้าดอกขาวข้าวนกลิเกลงดีนะครับ
จ้ะ
แล้วเห็นแม่บอกว่าในละแวกนี้มาดูแปลงแล้วก็
เอาไปใช้
เอาไปใช้
จ้ะใช่ใช่
มาถามดูว่าใช้ยาคุมอะไรอยู่ดี
ใช่
นะครับ แม่ก็เลยแนะนำไปใช่ไหมครับ
ใช่
ชุดสามเสือของเรานะครับ อันนี้แม่ไปรู้จักชุดสามเสือได้ที่ไหน ร้าน
ร้านลีเกษตร
ลีเกษตรนะครับ เจ้าของร้านแนะนำมาเองใช่ไหมครับ
จ้ะเซล
เซลล์
ใช่
อืม
ไปเจอเซลล์วันนั้นน่ะ
ครับ
พอดีพอดีว่าจะไปเอายาคุมหญ้าเอาอะไรดีเซลล์ก็เลยบอกว่าเอาของผมไปเอาผมไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้ลูกน้องตามไป
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ผลที่เรามาติดตามชุดสามเสือนะครับ แม่สุนันท์ พึงพอใจกับผลิตภัณฑ์ไหมครับแม่
จ้า
ครับตายดีอยู่นะครับ
จ้าจ้าโอเคอยู่
ครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะ พามาติดตาม แปลงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมกับแม่สุนันท์ขอลาไปก่อนนะครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ